พี่น้องครับมื้อนี้ได้คั่วตั๊กแตนได้อพี่น้อง ตั๊กแตนอาหารอีสานพื้นบ้านเฮานะครับ ครับสวัสดีพี่น้องสุหมองสุบอนแม่แหวงมาอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ได้อาหารอีสานพื้นบ้านนี่ดีก็คือคั่วตั๊กแตนพี่น้อง คั่วตั๊กแตนทอดตั๊กแตนพี่น้องมา กับแจ่วบองบ้านเฮานี่ล่ะ แจ่วสองแจ่วนะพี่น้องอันนี้แจ่วบองอันนี้แจ่วบักกอกมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับ กับข้าวเหนียวคือเก่านะครับมา กินคำยังไงเบิ่งกันนะมันสิเป็นจังได มาพี่น้องมา ตั๊กแตนนั้น <coughs> ก็บ่มีขี้ดอกพี่น้องเพราะว่าเอามาขังไว้ คืนหนึ่งแล้ว มันขี้ออกมาแล้วผมเฮ็ดเบิ่งแล้วว่าบ่มีขี้นะครับ เอามาขังไว้สักวันเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ขังอาจสิมีอยู่อันนี้ขังไว้แล้วกินได้เลยครับ <coughs> มาเด้อพี่น้อง <coughs> กินข้าวกับเพิ่น คั่วตั๊กแตนครับ ก็ไปแดกบวง นี่ผักหน่อยๆครับพี่น้อง อยู่กับหลานมื้อนี้หลานบ่ได้ไปโรงเรียนเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ครับ เฝ้าหลานคือเก่า จังโตว่าสิไปทำงานบ่ได้ไปดอกพี่น้องได้ลางานเฝ้าหลาน ตั๊กแตนครับ ปลาตังกะ เสียงหลานหน่อย เล่นอยู่นี่ละ เครื่องฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อง ฝากน้องก็ไลค์กดแชร์น้ำเนยด้วยครับช่องนี้แหวงฝากช่อง YouTube ด้วยน้ำพี่น้องน้ำเนี่ยนะครับ นี่แหวง Channel นะครับช่อง YouTube เด้อพี่น้อง ตั๊กแตนทอดกรอบ อืม นะพี่น้อง ต้มเจียว เสียงหยังวะ นะครับแซ่บ แซ่บทอดตั๊กแตน บ่ได้เอาทิ่มจักแนว <coughs> แต่ว่าก่อนเราสิเอามาทอดนี่ เราต้องขังไว้ซะก่อนพี่น้องขังไว้บ่ต้องให้ กินเงี้ยเขาสิ ขี้ออกผมมาเบิ่งบีเบิ่งแล้วว่า มันบ่มีขี้ผมเลยเอามาทอดนะครับ ทอดมาเลย กินได้บ่ตก ทอดกรอบพี่น้อง ไว้สักนิดเนาะพี่น้องสวัสดีสุขุทุกคนครับ